ครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม พบกับผมครับพรานมอสริมมูลครับผม <coughs> เนาะ นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกพี่น้องก่อนครับผมว่า <coughs> พรานไม่ค่อยจะว่างครับผมนะครับ ไม่ค่อยได้ออกหาครับ พรานก็ติดธุระหลายอย่างครับธุระปะปังช่วงนี้หลายอย่างมากครับทั้งนาทั้ง เอ่อฉีดยาเข่าอะไรประมาณนั้นครับ หลายอย่างครับใส่ปุ๋ยเข่า ก็ถ้าว่างก็ออกหาครับผมนะครับ ช่วงว่าง ไม่ได้ออกล่าเต็มตัวเหมือนเมื่อก่อนครับ วันนี้ก็มาเจอผึ้งครับผมนะครับ ลองขับรถมามาเจออยู่ครับ รังหนึ่งครับแต่ก็ รังน้อยครับเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไรครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผมด้านบน โอ้อยู่ในใบ ตรงนี้ครับผม รังเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเป็นดีปานใด น่าจะไม่อ่อนก็เกะ นู่นนะครับผม อยู่ด้านบนนู่นครับ อาจจะมองไม่เห็นครับไม่ได้ซูมครับซูมไม่ได้ครับ ขึ้นเครือไปก็ได้นะผม ก็ยังไงยังไงอยู่ ขึ้นเครือก็ลำบากอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองครับผม ไปเจอกันด้านบนครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปลุยกันครับผม แล้วมัดครบมัดเลย นี่มากับมอไซค์คันน้อยครับ ยุงก็เยอะครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเขาก็มีคนมาหาเห็ดหาอะไรครับผม เห็ดก็ลืมออก ยุงยังเยอะครับพี่น้อง ไปโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมด้านบนว่าเป็นยังไงครับผมไปครับผม ครับผมควันเยอะไปหน่อย สวยๆเลยครับ งามปิดตาครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับผม งามปิดตาครับ โอเคหาที่ตั้งกล้องครับผม แล้วก็ให้ตัดกันเลยครับ สวยๆเลย ครับผม เอาเป็นว่าได้แค่มุมนี้นะครับผม ถ่ายได้แค่มุมนี้ครับ อืมหอยย่างหอยไล่ไปก่อน ยามก่อน ต้องโน้มตัวออกไปเอาครับ แต่งข้างล่างแล้วกัน เต็มแผ่นพอดี สวยๆครับ ครับหนุ่มหวาน สวยมาก สวยๆครับ ฝาก่อนสวยๆ โอเค ของ ไปครับผมลงต้นกันครับ ครับผม ก็มาเจออีกรังหนึ่งครับผมขับรถมาเจอเลยครับ รังใหญ่มากครับพี่น้องรัง อยู่ในป่าเลยครับ ครับ รังอย่างใหญ่ครับ โอเค ไปรอลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับ ตีทอยขึ้นไปครับ ไปรอลุ้นกันครับพี่น้อง ไปลุ้นด่านบนกันเลยทีเดียวครับต้นมะข่าครับ เฮ้ยครับผม ครับผม ก็ตีทอยขึ้นไปถึงตรงนั้นแหละครับผม พอดีผึ้งออกเยี่ยวครับผม นี่นะครับ เอ่อ ทำขนาดนี้เราต้องถอยนะครับผม เอ่อบางทีเราขึ้นไปอาจจะลุมตอดเลยครับ เพราะว่าเขากำลังออก ขยับขยายปีกครับเหมือนฝนตกปีกเปียกแล้วนี่ครับผมออกขี่ออกเยี่ยวของเขา นะครับ อ่ารอเขาเขาล้างเสร็จก่อนครับ ขึ้นไปอาจจะโดนตอดเลยเลยครับผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกตัวแล้ว นะครับ ก็ รอต่อไปก่อนครับรอให้เขา เขาล้างมุดก่อน ครับพี่น้อง โอ้ มันหวานครับ ใหญ่เลยครับผม คักๆเลยครับ มันหวานใหญ่มากครับ รังก็ใหญ่ครับ โอ้โห ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับ หัวน้ำหวานปิดตาเลยครับผม สวยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องแล้วก็ ตัดกันเลยครับผม โอเคครับแต่มุมนี้ครับผม มุมนี้พอดีครับ โอเคครับเดี๋ยวมุมนี้แหละ เริ่มตัดกันครับผม เอาเป็นสองแผ่นแล้วกัน ครับสองแผ่น เอาแล้วมีดหล่นครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาทอยสักครู่ครับไปทอย มีดหล่นไปแล้วครับผม เหลือแต่ใบทอยแล้วครับพี่ ได้ใบทอยแล้วครับ สถานการณ์ฉุกเฉินครับ หัวแบบนี้นะครับ เหลือหัวน้ำครับที่นี่ ไม่ยอมหนีเลย ทำไงได้ครับมีดหล่นไปแล้ว โอเค โอเคครับผม ไปครับ ครับผมลงถึงบ้านแล้วครับผมนี่ครับ ลังครับอันนี้ลัง ส่วนนี้ก็น้ำครับ <laughs> น้ำครับ หกโลกับเจ็ดโลครับผมเจ็ด หกโล โอเคครับผม โอเคครับผมก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยครับผมนะครับพรานมอสริมมูลครับผมนะครับ ก็ช่วงนี้ยังจนๆครับผมยังไม่ได้ออกหาประมาณใดนะครับ ก็ออกเรื่อยๆเลยครับผมแต่ว่าก็บางทีก็ไม่ได้ถ่าย นะครับ โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ